สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เอเจนต์ของทางด้านทีโอ เอร์นันเดสนะครับนักเตะกองหลังในตำแหน่งแบ็กซ้าย ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้ตัวมาจากเอซีมิลานครับได้ออกมาแหม confirm เลยนะครับว่า ทางด้านทีโอ เอร์นันเดสครับต้องการที่อยากจะอยู่กับเอซีมิลานต่อไปครับยังไม่ต้องการที่อยากจะย้ายทีมก็ต้องบอกนะครับว่าแหมเป็นข่าวร้ายให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะแมนยูดีก็มองนะครับว่าทีโอ เอร์นันเดสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายต้นๆนะครับในการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้าย แมนยูก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับลุคชอเจ็บนะครับไทรอนมาเลเซียก็เจ็บซ้ำซากวนไปวนมาครับเลยต้องการที่อยากจะได้นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็รูเบน อมรินดีอยากจะได้คือคนที่สามารถที่จะมีประสบการณ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือทีมได้ในระยะยาวด้วยนะครับจริงๆแล้วก็มีข่าวกับทางอัลฟองโซ เดวิสซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอาจจะแหมค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับเขาน่าจะเลือกอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกต่อไปนะครับทีโอ เอร์นันเดสเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยากจะอยู่กับทีมเก่าต่อนะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีทางด้านเคอร์เคสนะครับนักเตะของบอร์นมัธนะครับมีทางด้านแอนโทนีโรบินสันของฟูลแลมแล้วก็อัลวาโร เฟอร์นันเดสครับของทางด้านเบนฟิก้าด้วย ทีโอ เอร์นันเดสนี่ยังคงเหลือสัญญาอยู่กับเอซีมิลานอีก18 เดือนนะครับ ตอนแรกดีแมนยูพร้อมครับที่จะจ่าย50 ล้านยูโร แต่ว่าเอเจนต์ของตัวนักเตะนี่ให้สัมภาษณ์กับทางด้านสกายสปอร์ตอิตาลีนะครับบอกว่าเคลียร์นะครับความมุ่งมั่นของเขาก็คือต้องการที่อยากจะอยู่กับเอซีมิลานและมีการต่อสัญญาฉบับใหม่อันนี้มีการพูดหลายต่อหลายครั้งแล้ว ส่วนบางเกมนี่หลุดเป็นตัวสำรองนะครับอย่างเกมล่าสุดหลุดเป็นตัวสำรองเกมที่เสมอกับทางด้านเจนัวก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็มันมีนักเตะในตำแหน่งเดียวกัน2คนถ้ามีคนหนึ่งได้ลงเล่นอีกคนหนึ่งมันก็ไม่ได้ลงเล่นอยู่แล้วครับอันนี้เราต้องให้ความเคารพในตัวของโค้ชนะครับมันก็เกิดขึ้นเหมือนกันกับทางด้านลาฟาเอล เลอาครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นกับทางด้านทีโอ เอร์นันเดสได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องของทางด้านมาคาแรชฟอร์ดนี่โอ้โหก็เรียกว่า มีข่าวออกมาเยอะมากๆนะครับล้วนแล้วเป็นไปในทิศทางที่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังไงก็จะขายทางด้านมาคาแรชฟอร์ดออกจากทีมครับ และเป้าหมายคืออยากจะปล่อยในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วย แมนยูดีก็มีการสืบสวนนะครับว่าเอ๊ะใครเป็นคนปล่อยข่าวดีแบบรู้ได้ไงนะครับว่าทางด้านรูเบน อมรินนี่จะมีการจัดนักเตะยังไงเกมที่พบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีการพุ่งเป้าพุ่งประเด็นมาที่ทางด้านมาคาแรชฟอร์ดแล้วก็ทางด้านการ์นาโชนะครับแต่สรุปสุดท้ายนี่ก็บอกว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่2นักเตะนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นใครแต่เอาว่าแน่ๆนี่คือมาคาแรชฟอร์ดนี่อนาคตน่าจะไม่ได้อยู่กับแมนยูต่อแล้วล่ะครับ ล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดูเหมือนว่าอยากจะได้ทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนมากที่สุดอย่างที่เสนอข่าวไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องมีการแข่งกับอีกหลายๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกับทางด้านจูเวนตุสแล้วก็เชลซีที่ต้องการจะได้นักเตะคนนี้ด้วย แมนยู มีไม้เด็ดเลยครับก็อยากจะปล่อยมาคัสแรชฟอร์ดอยู่แล้วใช่ไหมครับงั้นเอาทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการซื้อตัวทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนซะเลย งานนี้น่าสนใจครับเพราะว่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ยังไงก็ไม่อยู่กับนาโปลีต่ออยู่แล้วนะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่75ล้านยูโร ในขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดนะครับถ้าตีเป็นเงินยูโรนี่ก็จะอยู่ที่ราวๆ50ล้านยูโรเพราะฉะนั้น ถ้าหากนาโปลียอมรับข้อเสนอของแมนยูนะครับ แมนยูก็จะจ่ายให้กับนาโปลีอีกแค่ราวๆ25ล้านยูโรเท่านั้นเองแม่งานนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าคุ้มมากๆทีเดียวครับ แต่โหแต่คำโตๆเลยนะครับ สื่อมนอกยังคงยืนยันนะครับว่าฝั่งของวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ยังไม่อยากครับที่จะย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งในตลาดหน้าหนาวนะครับตอนนี้ถูกยืมตัวไปอยู่กับทางด้านกาลาตาซารายอยู่นะครับแฮปปี้อยู่ถึงแม้ว่าสามารถที่จะย้ายทีมได้ก็ตามนะครับในเดือนมกราคมนี้คาดว่าเขาจะอยู่กับทางด้านกาลาตาซารายไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลครับแล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยพิจารณานะครับว่าจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนแต่ว่าถ้าหากแมนยูใช้ เคสนี้กับนาโปลีไม่แน่เหมือนกันนะครับนาโปลีอาจจะใจอ่อนก็ได้นะครับแล้วก็จะอาจจะไปกล่อมทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยให้ย้ายมาอยู่กับแมนยูก็ได้ครับ จริงๆตอนแรกแมนยูก็มีข่าวว่าจะเอาทางด้านโจชัวเซิร์กซี่นี่เข้าเป็นส่วนหนึ่งสัญญานะครับแต่ว่านาโปลีนี่ดูท่าทางจะไม่ใช่เป้าหมายของเซิร์กซี่แล้วเป้าหมายของเขานี่น่าที่จะย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสมากกว่าครับแต่ว่าถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นนะครับจะต้องยกนิ้วให้กับบอร์ดบริหารของแมนยูเลยนะครับเอาแรชฟอร์ดออกไปแล้วก็เอาทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเข้ามาครับ ส่วนทางด้านการ์นาโชนะครับก็หลังจากที่โอเคแมนยูบอกว่าข่าวไม่อาจจะไม่ได้รั่วมาจากทางด้านการ์นาโชก็ได้แต่ว่าพี่ชายของการ์นาโชนี่เขาเคยออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเขาส่วนใหญ่แล้วก็มักจะรู้ข่าวในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาจากทางด้านน้องชายนี่แหละนะครับเพราะว่างั้นก็แหมคืออาจจะไม่ได้มาจากการ์นาโชก็ได้นะครับแต่ว่าคนรอบข้างของการ์นาโชหรือเปล่า นี่ยังเดี๋ยวรอให้ทางด้านแมนยูดีมีการสืบสวนกันซะก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ของทางด้านการ์นาโชในเวลานี้นะครับเรื่องที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับแมนยูต่อไปก็ได้ครับ ก็เลยทำให้ทางด้านแอตเลติโกมาดริดนี่หูผึ่งเลยนะครับแอตเลติโกมาดริดก็ต้องการที่อยากจะได้ทางด้านการ์นาโชครับเพราะเขาออกบอกนะครับว่าถ้าหากทางด้านการ์นาโชไม่อยากจะอยู่กับแมนยูแมนยูต้องการที่อยากจะขายการ์นาโชออกจากทีมพวกเขาก็พร้อมครับที่จะรับนักเตะชาวอาร์เจนตินาคนนี้เข้าสู่ทีม ผู้จัดการทีมของทางด้านแอตเลติโกมาดริดคือใครครับเดียโกซิเมโอเน่ครับ เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับอาร์เจนตินากับอาร์เจนตินาครับ ฝั่งของทางด้านฮูเรียน อัลวาเรสนี่ก็เพิ่งจะย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับทางด้านแอตมาดริดนะครับนั่นก็เป็นนักเตะอาร์เจนตินาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ฝั่งของการ์นาโชถ้าได้ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดเขาก็จะไป เล่นร่วมกันกับทางด้าน ฮูเรียน อัลวาเรสแบบก็ถือว่าคุ้นเคยกันดีนะครับในนามทีมชาติครับแต่ว่าเป้าหมายจริงๆของทางด้านการ์นาโชนะครับถ้าหากเขาจะย้ายออกจากแมนยูก่อนหน้านี้นี่คือดูเหมือนว่าเขาอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเรอัลมาดริดมากกว่าเพราะว่าไอดอลของเขาก็คือทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับบาร์ซ่าได้ไหมบาร์ซ่าก็น่าที่จะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าลิโอเนลเมสซี่ก็เป็นตำนานของบาร์เซโลนาแต่ก็เป็นนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปแล้วนี่คือเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนานี่น่าจะเป็นเป้าหมายเบอร์1กับเบอร์2ของทางด้านการ์นาโชซะมากกว่าแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองสโมสรนี่คงจะไม่อยากที่จะซื้อนักเตะในตำแหน่งแนวรุกอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปีกเพราะว่าพวกเขานี่โหมีนักเตะระดับพระกาฬอยู่เต็มไปหมดครับเพราะฉะนั้นแอตเลติโกมาดริดนี่ก็น่าที่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของทางด้านการ์นาโช ถ้าหากแมนยูนี่ยอมที่จะขายเขาออกจากทีมจริงๆนะครับ เกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะลงเล่นในศึกคาราบาวครับนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเกมหนักทีเดียว เพราะว่าจะต้องออกไปเยือนทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ว่าฤดูกาลนี้สเปอร์ฟอร์มก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับสู้ฤดูกาลที่แล้วไม่ได้ครับ อะไรก็ตามนะครับเกมนี้คาดว่านะครับ แฟนปีศาจแดงก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็น่าที่จะมีการ rotation กันอีกพอสมควรทีเดียวตามสไตล์ของทางด้านรูเบนอมรินครับ คือรูเบนอมรินนี่คือ บอกอยู่แล้วนะครับว่านักเตะที่จะลงสนามนี่คือจะต้องฟิตสมบูรณ์นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดครับถ้านักเตะไม่ฟิตเขาก็ไม่ส่งนักเตะเหล่านั้นลงสนามนะครับมันก็ ไม่สามารถจะเล่นได้ครับตามแผนงานที่เขาวางเอาไว้ครับเพราะฉะนั้นนักเตะที่จะถูกส่งลงสนาม 11 ตัวจริงเนี่ยจะต้องฟิตสมบูรณ์นะครับ 100% เท่านั้นครับจึงจะสามารถลงเล่นได้ครับ เพราะฉะนั้นมันรับประกันได้เลยนะครับว่าเกมที่พบกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นี่แมนยูมีเซอร์ไพรส์แน่ๆครับก็คงจะมีการสลับหมุนเวียนนักเตะตามสไตล์ของทางด้านรูเบนอมรินครับเดาใจยากจริงๆนะครับคือแหมคือแฟนแมนยูก็เดาใจรูเบนอมรินนี่ยากอยู่แล้ว คู่แข่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารูเบนอมรินเนี่ยแต่ละเกมนี่จะจัดนักเตะยังไงครับดูสิครับอย่างทางด้านอามัดเดียโลอย่างเงี้ยนะครับจากวิงแบ็กฝั่งขวานี่ขึ้นไปเล่น front three ก็ได้นะครับแอนโทนีไม่คิดว่าจะได้ลงเล่นเฉยเลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคือรูเบนอมรินนี่สามารถที่จะมีการพลิกแพลงได้อยู่ตลอดเวลาครับขออย่างเดียวนะครับว่าให้นักเตะแมนยูนี่ฟิตสมบูรณ์ 100% ครับทางด้านรูเบนอมรินนี่จะสามารถ ใช้นักเตะได้ตามที่เขาต้องการเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ